ออกหมายจับครูสิตา ไลฟ์โค้ชดัง ทำแบงค์ปลอม โกง อ้างได้แรงบันดาลใจจากโดราเอมอน จากกรณีที่กลุ่มผู้เสียหายได้ร่วมกันร้องเรียน หลังจากถูกไลฟ์โค้ชชื่อดัง ครูสิตา พรสวรรค์ปั้นเองได้ หลอกให้ทำธุรกิจซื้อแบงค์ปลอม อ้างทำให้มีความสุข เงินทองไหลมาเทมา อีกทั้งยังเผยว่าอาศัยพลังจักรวาลทำให้พ้นทุกข์ ร่ำรวย ผู้เสียหายหลงเชื่อจนสมัครเป็นสมาชิก และซื้อสินค้า ทั้งกระเป๋า น้ำหอม ลิปสติก ชุดนอนเรียกทรัพย์ ซึ่งครูสิตายืนยันว่าไม่ได้หลอกลวง สินค้าต่างๆนั้นได้แรงบันดาลใจจากโดราเอมอน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดลินิวส์ออนไลน์รายงานว่า พลตำรวจเอกสมรภูมิไทยเขียว เปิดเผยว่าศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับนางสาวพัสสิตา ศักดิ์สิริธนากุล หรือครูสิตา ไลฟ์โค้ชชื่อดังในโลกออนไลน์ โดยออกหมายจับทั้งหมด สี่ ข้อหาคือ หนึ่ง ปลอมเงินตรา สอง ร่วมกันฉ้อโกง สาม ร่วมฉ้อโกงประชาชน สี่ ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ